ชีวิตคงไม่มีอะไรดี ถ้ามองแต่เรื่องร้ายๆ ชีวิตคงจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย ถ้ามองทุกเรื่องเป็นปัญหา ชีวิตคงจะไร้ค่า ถ้ามัวแต่ตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง ชีวิตจะมีความสุขขึ้น ถ้ามองทุกสิ่งในแง่ดี ทุกๆการจากลาของบางสิ่ง ย่อมทิ้งร่องรอยไว้บางอย่าง บางครั้งก็ดี บางทีก็ร้าย อยู่ที่ว่าเราเลือกมองที่มุมไหน เท่านั้นเองครับ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา มันคือบทเรียน ที่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ นั่นแหละครับ ชีวิตคงจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย ถ้ามองทุกเรื่อง เป็นปัญหาทุกอย่าง ชีวิตของเราคงจะไร้ค่า ถ้ามัวแต่ตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง ฉะนั้นวันใดที่คนล้ม ให้ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ครับ ตั้งใจใหม่แล้วก็สู้ใหม่ ชีวิตจะมีความสุขขึ้น ถ้ามองทุกสิ่งในแง่ดี มองทุกอย่างในแง่ดีครับ ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนของเราทั้งนั้น เราควรใช้บทเรียนนี้นะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดัน ในการสู้ชีวิตต่อไป เพราะว่าบทเรียนราคาแพงนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีให้เราในวันข้างหน้า